พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการกริชขยี้ข่าวกับผมครับ กริชพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube YouTube กริชโพสต์ชาแนล แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่อง การชูสามนิ้วกัน ซึ่งการชูสามนิ้วนั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเลยครับ สำหรับคนในสังคมไทย ในอนาคต ถึงขั้นจะต้องออกกฎหมายหรือเปล่าว่าชูสามนิ้วแล้ว มันคือความผิดต้องติดคุกติดตาราง ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันมาถึงตรงนี้ได้อย่างไรนะครับ การชูสามนิ้วนั้นเป็นเพียงแค่การแสดงสัญลักษณ์เท่านั้นเอง ก็มีเรื่องราวใหญ่โตมโหฬาร ก็คือมีรูปถ่ายของนักบอลวอลเลย์บอลสาวนะครับ ซึ่งเป็นทีมชาติ ก็คือคุณเพียว อาชาพรคงยศ เธอชูสามนิ้วครับ แต่งชุดนักกีฬาวอลเลย์บอล แล้วก็แต่ชุดกำลังแข่งขันกับชูสามนิ้ว มันก็เป็นเรื่องเลยครับ เป็นเรื่องเพราะอะไรครับ เป็นเรื่องเพราะคุณพิธา ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ ผมย้ำนะครับ ว่าที่รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ ย้ำเพราะอะไรครับ ย้ำเพราะว่าประชาธิปไตย พรรคที่ได้เสียงข้างมากสมควรจะเป็นนายกรัฐมนตรี แต่จะได้ไม่ได้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็ปรากฏว่าคุณพิธาไปเชียร์วอลเลย์บอลทีมชาติไทย ก็มีความสนุกสนานและนักวอลเลย์บอลก็ถ่ายรูปด้วย คือผมเห็นแล้วสำหรับพลเอกประยุทธ์สำหรับนายกรัฐมนตรีหลายต่อหลายคนที่ผ่านมาคงจะอิจฉา เพราะไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีคนไหนครับ ที่ได้รับการต้อนรับได้รับการตอบรับดีขนาดนี้ เมื่อวานนี้มาพิษณุโลกนะครับ ลานวัดใหญ่แตก ห้างเซ็นทรัลแตก ถึงขั้นมีเด็กเล็กๆมากับคุณแม่ ร้องห่มร้องไห้ ไม่ได้พบไม่ได้เจอคุณพิธาครับ มันเป็นอย่างนั้นไปซะแล้ว ก็เลยเป็นเรื่องเลยครับว่าคุณพิธาดันไปเชียร์วอลเลย์บอล เป็นความผิดของคุณพิธาครับ ที่ทำให้นักกีฬาทีมชาติไทย โดนตำหนิไปด้วย จริงๆการมาถ่ายรูปกับคุณพิธา ก็ไม่ได้ความผิดอะไรหรือเปล่าวะ นะครับ หรือ ก็ไม่รู้ว่าคุณพิธาไปขอเขาถ่ายรูปหรือพวกเขาขอคุณพิธาถ่ายรูปก็ไม่รู้นะ เมื่อภาพ นักวอลเลย์บอลทีมชาติชูสามนิ้วก็คือคุณเพียวเนี่ยครับ หม่อมเจ้าจุนเจิมยุคนนะครับ ท่านก็ออกมาโพสต์แล้วก็ออกมาตำหนิ นักวอลเลย์บอลสาวคนนี้ จริงๆแล้วผมจะจะบอกผมอยากจะบอกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหม่อมเจ้าหม่อมราชวงศ์หม่อมหลวง หรือคนที่มี เชื้อมีฐานันดรศักดิ์ เป็นเจ้าเนี่ยนะครับ ไม่สมควรที่จะออกมาพูดจาเรื่องราวเหล่านี้ครับ คือให้ให้คนธรรมดาครับ ให้หมอเหรียญทอง ให้หมอวรงค์ออกมาพูดจะดีกว่าเพราะว่าพอพูดไปก็เหมือนกับว่าเข้าข้างตัวเองไง ใช่ไหมพูดถึงรักสถาบันพูดถึงการปกป้องสถาบันก็เหมือนกับ ก็รัก ตัวเองอะเอาง่ายๆผมก็ไม่รู้จะใช้คำพูดอย่างไรนะครับเพราะมันหมิ่นเหม่เหลือเกิน ให้คนธรรมดาเขาพูด จะดีกว่าครับ แล้วปรากฏว่า คุณเพียวเนี่ยแหละ ที่ชูสามนิ้วไม่ได้ไปชูในนัดที่คุณพิธาไปชมหรอกครับ นัดก่อนที่ประเทศอะไรบางแกเลียบางอะไรนั่นแหละ นัดก่อนนู้นเป็นต่างประเทศด้วยและสามนิ้วคือการส่งสัญลักษณ์ส่งซิกแนว นึกออกป่ะมันจะสองนิ้วจะห้านิ้วหรือจะอะไรก็ไม่รู้เขาจะนัดแนะกัน ว่าอย่างเงี้ยเขาก็จะเปลี่ยนกันไปเรื่อยเพราะว่าถ้าไปทำแบบนี้บ่อยๆ ไอ้ฝ่ายตรงข้ามมันเห็นมันก็จะจับได้ไงเขาก็จะไม่รู้หรอกครับตรงนี้ให้ระวังตรงนู้นให้เล่นเกมนั้นเกมนี้อะไรนี้เขาก็จะมีการซิกแนวการส่งซิกกัน นะครับ แล้วก็หม่อมเจ้าจุนเจิมก็เป็นสุภาพบุรุษครับก็ออกมาขอโทษคุณเพียว ช่องท็อปนิวนะเห็นแว่วแววกนกก็ออกมาโวยวายโวยวาย กนก กนกเขาก็ไวจริงๆนะโอเคก็เสียผู้เสียคนกันไปหมด ข่าวที่ไม่ได้กองนะครับก็ฝากถึงทอมท็อปนิวด้วย จะพูดจาปราศัยอะไรก็กองเพราะว่าช่องท็อปนิวนี่ก็พลาดหลายหนแล้วนะ คือด้วยความปากไวอ่ะ ข่าวแต่ละข่าวที่ออกมามันต้องควรจะคัดกรอง ออกมาก่อนอย่าเพิ่งเอาจริงเอาจังเรื่องราวขนาดนี้มากมายเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือว่า ชูสามนิ้ว มันผิดอะไรวะ ถ้านักวอลเลย์บอล ชูสามนิ้วทีมชาติ จะเป็นทีมชาติไม่ได้เหรอวะ ถ้านักมวย ชูสามนิ้วมันจะเป็นนักมวยทีมชาติไม่ได้หรือวะ คือการชูสามนิ้วเป็นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามหรือยังไงวะ ผมอยากจะถามหน่อยว่าหม่อมเจ้าจุนเจิมแล้วก็คนอื่นๆรู้หรือเปล่าว่าสามนิ้วเป็นสัญลักษณ์อะไรครับ ถ้าไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังจะได้กระจ่าง นะ เอาที่มาก่อน ที่มาของสามนิ้วมันมาจากนิยายนะครับ นิยายชื่อว่า The Hunger Game มันเป็นนิยายก่อนนะเป็นนวนิยายก่อน The Hunger Game นั้นก็ก็คือ ในนิยายเรื่องนั้นน่ะมันก็มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์ด้วยกัน ที่ไปต่อสู้ นึกออกปะ ไปต่อสู้กับฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายที่มีอำนาจอ่ะ แล้วปรากฏว่าเพื่อน รักโดนยิงตายโดนฆ่าตาย ไม่รู้โดนยิงหรือเปล่านิยายมันน่าจะฟันตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ ปุ๊บ ไอคนที่อยู่ ก็จัดงานศพให้ แล้วก็ชูสามนิ้วครับเป็นสัญลักษณ์ของการขอบคุณการชื่นชมการมอบความรักครับ อันนี้ในนิยายนะ หลังจากนั้นนิยายก็มาเปลี่ยนมาเป็นหนังเป็นภาพยนตร์ ภาคหนึ่ง ก็นางเอกของเรื่องอ่ะ ที่เก่งๆอ่ะแม่งโคตรเก่งเลยยิงธนูก็แม่นอ่ะสวยก็สวยอ่ะแล้วแม่งแข็งแรงแข็งแกร่ง มันอยู่เขตสิบเอ็ด มันก็มีการถ่ายทอดสดไงดอกปะ ถ่ายทอดสดการไปสู้กันไปฆ่ากันนี่ถ่ายทอดสดและให้คนดูในเขตสิบเอ็ดนั้นเขาดู นะมันเป็นเรื่องราวของในอนาคต ไอ้นิยายเป็นเรื่องราวของในอดีตแต่พอทำเป็นหนังเป็นเรื่องราวของในอนาคต ไอ้นางเอกคนนี้ก็ชูสามนิ้วเข้ากล้องครับเป็นการแสดงความเคารพ คนที่ดูอยู่เขตสิบเอ็ด เหมือนผมนี่แหละครับ ผมกำลังพูดอย่างนี้นะครับผมก็ชูสามนิ้วเพื่อแสดงความเคารพเพื่อนๆแฟนคลับ คนที่มาติดตามดูของผมคือการแสดงความเคารพนะครับอันนั้นภาคหนึ่ง พอมาถึงภาคสองครับ คราวนี้มาถึงเขตสิบสองคือไอ้หนังเรื่องนี้มันมีหลายๆเขตแต่ละคนมันเป็นตัวแทนเขตแล้วมันก็ส่งแต่ละเขตแม่งมาฆ่ากันคนที่อยู่คนสุดท้ายก็จะชนะก็ได้ปูนบำเหน็จรางวัลอะไรทำนองนี้ พอมาภาคสองครับ สัญลักษณ์ของการชูสามนิ้วเปลี่ยนความหมายไปก็ไอ้นางเอกคนเดิมเลยครับ เพราะมันยังไม่ตายอ่ะมันอยู่มาถึงภาคสองได้ มันก็ชูสามนิ้วใส่กล้องเหมือนกัน เพราะว่าเขตสิบสองเนี่ยโดนกดขี่ข่มเหงจากเผด็จการเผด็จการก็คือจากเมืองหลวงอ่ะ จริงๆก็มันก็โดนกดขี่ข่มเหงทุกเขตแล้วนะ แต่ โฟกัสมาที่เขตสิบสอง แล้วนางเอกก็ชูสามนิ้ว ก็เป็นการต่อต้านอำนาจเผด็จการครับ นั่นแหละครับก็มีเท่านั้นเอง ในประวัติศาสตร์ของหนัง ไม่ว่าจะเป็นนิยายหรือเป็นภาพยนตร์ ไม่มีการแสดงสัญลักษณ์ ล้มเจ้าไม่มีการแสดงสัญลักษณ์ซื่อ ที่ต่อว่าสถาบันเลยไม่มีเลยนะครับหม่อมเจ้าจุนเจิมนะครับคุณกนกคุณธีระ คุณอัญชลี คุณอะไรก็ตามนะครับ จงรู้ความหมายนี้ไว้ด้วย จริงๆครับมันเป็นต่อต้านการต่อต้านเผด็จการครับ และการชูสามนิ้วในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครั้งที่สองนี้อันนี้ชูผิดๆครับ เพราะว่าครั้งที่สอง พลเอกประยุทธ์มาในระบอบประชาธิปไตยครับไม่ได้เป็นเผด็จการไม่ได้ต่อต้านเผด็จการ แต่มันก็จะอาจแปลงมาเป็นต่อต้านพลเอกประยุทธ์ต่อต้านรัฐบาล ซึ่งสืบทอดอำนาจจากเผด็จการ ก็ได้ อะเรื่องของเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้มันไม่ได้มีผิดอะไรหรอกครับอย่าไปตื่นตระหนกตกใจอะไรเลยและไอ้กูชูสามนิ้วมันก็ไม่ได้อยู่ในประวัติศาสตร์ชาติไทยมันเป็นหนัง เป็นหนังธรรมดาเหมือนคำว่ามูเตรูอ่ะมันก็เป็นหนังหนังอินโดนีเซีย ก็เท่านี้เองนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายจริงๆเพราะฉะนั้นใครก็สามารถชูสามนิ้วได้หรือเปล่า ใช่ไหม อย่าไปตื่นเต้นตระหนกตกใจอะไรกันมากมายนะครับผมจะบอกให้ว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเราไม่มีใครล้มได้หรอกครับ ไม่มี โดยเฉพาะประชาชนธรรมดาเนี่ยนะครับไม่มีทางนะครับถ้าเกิด ทหาร ผู้ที่ล้มสถาบันได้ก็คือทหารเท่านั้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบห้า ผู้ที่ล้มสถาบันก็คือทหารครับ ไม่เคยมีประชาชนเลย จริงๆ เพราะอย่าไปกลัวอย่าไปวิตกกังวลและอย่าไปดึงสถาบันลงมานะครับสถาบันเป็น สิ่งที่พวกเราเคารพอยู่แล้ว เวลาเราดู ข่าวพระราชกรณียกิจ เราก็อยากจะรู้ว่า ท่านทำอะไรกันบ้างอะไรกันบ้างเราดูแล้วก็รู้สึกมีความปิติไง นึกออกปะแต่ไม่จำเป็นต้องไปประกาศหรอกว่ารักสถาบันรักสถาบันก็เขาก็จะรักสถาบันกันทุกคนแหละครับในประเทศไทยไม่เฉพาะเจาะจงเฉพาะหม่อมเจ้า ยุคลไม่หม่อมเจ้าจูนเจิมยุคล ไม่ได้เจาะจงว่าเฉพาะนักข่าวท็อปนิว นะที่รักสถาบัน นักข่าวไวท์ทีวีก็รักสถาบันเหมือนกันหม่อมหลวงปลื้ม ท่านจะไม่รักสถาบันได้ไง ท่านก็ต้องรักสถาบัน เหมือนกัน นะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมก็มีหน้าที่นำเสนอ ก็อยากจะสอดแทรกความรู้ให้พวกเราได้รู้กันบ้างไม่ใช่จะมาฟังข่าวกันอย่างเดียวมีที่มาและก็ที่ไปของเรื่องราวต่างๆบ้างนะครับ ขอบคุณครับยังไงก็ตาม มาซื้อกระถางนะครับอันนี้เป็นกระถางของชาวบ้านนะครับกระถางของคนตำบลพรหมพิรามนะครับเป็นถ้วยกาแฟครับแล้วมันไปทำเป็นกระถางแคนตัสใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสวยงามมากจริงเป็นงานศิลปะนะครับ ใช้เวลาทำสามชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับสามใบก็สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับค่าส่งฟรี นะ สำหรับท่านที่จะบูชาพระพุทธชินราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคนะครับ ลุงจ่าครับจ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขตศิลปาจารย์แห่งชาติ ซึ่งเทียบเท่าศิลปินแห่งชาติ ปีนี้ท่านก็น่าจะได้ศิลปินแห่งชาติท่านบรรจงสร้างนะครับในวัยเก้าสิบเอ็ดปี หน้าตัก ห้าจุดเก้า นิ้ว หนึ่งหมื่น สองพัน กว่าบาทครับหน้าตักเก้านิ้ว สองหมื่นหกพัน กว่าบาทหน้าตักสิบสองนิ้ว ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาทสำหรับเหรียญนั้นสองร้อยเก้าสิบบาทครับเหรียญนี้รวมค่าส่งด้วย เป็นโอกาสพระพุทธชินราชมีอายุครบหกร้อยหกสิบหกปีนะครับพิธีใหญ่มาก ถ้ามีเงินนะครับแล้วก็ชอบพระ ควรจะสะสมไว้ ราคาขึ้นทุกวันครับ แล้วก็มีไม่มากนะครับมีหกร้อยหกสิบหกองค์เท่านั้นเอง ติดต่อกับผมนะครับโดยตรง ใน Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยในไลน์ add ไลน์เข้ามาครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน คุยกันได้ครับขึ้นอยู่ที่หน้าจอ สำหรับท่านที่จะสนับสนุนผมสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ เลขบัญชีก็จะขึ้นหน้าจอเช่นกัน นะครับ วันนี้นะครับถ้าใครเข้ามาดูในช่อง YouTube แล้วถ้ายังไม่กดติดตามช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วช่วยกดแชร์ให้ด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลย ทีเดียวครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบขอให้ท่านมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน